พ่อใหญ่เย็น เจ้าเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย ว่าสิหาเบิ่งหนังเรื่องภูพานสะอื้น เห็นเขาว่ามันสนุกดีอยู่เด้
อ้ายคือบ่หาเบิ่งหนังสงครามที่มันเกี่ยวกับทหารนะ มันระทึกใจดี น้องอยากเบิ่ง
เออ เว้าพื้นทหาร อ้ายก็คิดพ้อหลานอยู่บ้านเนาะ
เป็นหยัง
มันเห็นทหารย่างผ่านหน้าบ้านบ่ได้เด้ มันย้าน ย้านคือสิตายน่ะ
โอ้ย แต่อย่างน้อยน้องก็ย้านคือกัน แต่เดี๋ยวนี้นะ น้องก็ยังย้านอยู่
ย้านทหารนะ
แม่น
น้องย้านทหารอีหยัง ทหารบก
บ่
ทหารอากาศ
บ่
ทหารม้า
บ่ น้องย้านอยู่ทหารอันเดียว
ทหารอีหยัง
ทหารเรือ ทหารเรือ
ทหารเรือ
โอ้ ทหารเรือ
เออ
ทหารเรือ
เออ ย้านทหารเรือ